สวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันอีกแล้วนะครับ คนโคกรถไถทองคำนะครับ เดี๋ยว จะเปลี่ยนยางนะครับ เพราะว่ายาง ผมสั่ง ผมไม่ได้เอาล้อนะครับล้ออันนี้ต้องคืนพี่เขาไปนะครับ ผมมีล้อปืนใหญ่อยู่แล้วนะ กระทะลุงชิปนะครับ อ่านี่นะครับสวยๆอย่างอันนี้เลยเดี๋ยวเราลองไปใส่ดูแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ท่านใดสนใจก็ตามนี้นะครับ กระทะ หรือว่าทักหาพี่สันก็ได้นะครับพร้อมยางปืนใหญ่เนาะ สวยๆนะครับ คอยดูว่าหน้าตามันจะออกเป็นยังไงเนาะแล้วก็จะลองไปไถดูอีกก็เมื่อกี้ลองไปไถดู ตั้งผานยังไม่ค่อยได้นะพี่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เออตั้งตั้งตั้งผานยังไม่ค่อยได้
ตามผ่านยังไม่ค่อยได้ครับ
แล้วก็ดินมันก็ค่อนข้างเหนียวนะครับ ดินเหนียวมากนี่เดี๋ยวจะใส่หลังคา โอ้
เอาแล้วแต่ชอบครับยืนมายืนมา
อ๋อ ครับ
ก็นับสกรูยิงกระตายยิงเลย
อ๋อเราสกรูยิงข้างบนเลย
ยิงข้างก็ได้ครับ
ยิงข้างๆเลยเนาะ
ยิงข้างเลย
ยิงข้างบนเดี๋ยวหลังคารั่ว <laughs> อ๋อครับอ๋อจะประมาณนี้ ถ้าเป็นหลังคาอะไรนะพี่เนี่ย
โตโยต้า แอล สี่เจ็ดครับ
อืม หลังคาคูโบต้านะครับ แล้ว พี่เขายิงยิงให้เลยได้ปะเรื่อยผมยิงเอง
ผมลืมมา
ฮะ
สกรูกับสว่านมา
อ่าเดี๋ยว
มีไหมล่ะ
เอามา เปลี่ยนล้อนะครับล้อหน้า ยกใบดันขึ้นล้อหลุดเลยนะครับเมื่อกี้ อันนี้พี่เขาก็เอากลับนะครับ ใส่ล้อหน้าแล้วนะครับ ลองเทียบกันดูก่อน โอ้เยอะอยู่นะ สูงกว่ากันเยอะอยู่นะครับ แต่ว่า <laughs> ล้อหลังแหละล้อหลังสูงกว่า <laughs> ล้อหน้าไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าล้อหลังแหละสูงกว่าล้อเดิมเยอะนะครับ อันนี้นะ เปลี่ยนล้อหลังออกนะครับ ใส่ไปแล้วนะครับ โอ้ ก็เยอะ
เป็นเรื่องก็ตัว
กว้างเยอะอยู่นะครับ
ตัวเท่าเกิน ตัวรอมันท่านลอยอยู่ ลอยไปตามใช่ รับไปแล้ว หมุนไปหมุนไป เดี๋ยวหมุนหมุนลอยเลยไหม เออหมุนไปอีกหมุนไป หมุนไป อือเอาละ มันสูงเกินมาแห้งแล้วตัวนะแห้ง
<laughs>
ไอ้พวกมันสูดล้างพวกเรา เออนี่มากันมันก็ดีครับ เออ
ล้อใหญ่เลยนะครับ ใหญ่มาก
งามครับเลยครับ โอ้ตัด
ใส่ไปแล้ว
ไม่รู้ไม่ต้อง
โอ้ สงสัยจะต้องเปลี่ยนสเตอร์ ชอบระบบเผามากครับ อันนี้พี่เขาคิดค้นเป็นปีๆนะครับ ถือว่ายากเหมือนกันนะ
เดี๋ยวหมุนตาม
ใส่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่เขาจะลองขับดูนิดนึงนะครับ ว่ารอบมันจะได้กันหรือเปล่านะครับ มันจะกระตุกหรือเปล่า ถ้ามันกระตุกปึ๊บปึ๊บปึ๊บอะไรแบบนี้ก็ อาจจะต้องเปลี่ยนสเตอร์ใหม่นะครับ เปลี่ยนสเตอร์หลังนะ
หมุนเลย บอยโทรมาหาผมหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ <laughs> เอฟ ซี เยอะนะครับช่วงนี้ เอฟ ซี พี เอ ก็เยอะ สตาร์ทเลย สตาร์ทกุญแจนะครับ สตาร์ทมือ เดี๋ยวจะลองเดินดูสักนิด
โอ้ได้ ได้อยู่
ได้ไหม อ๋อ ได้นะครับ เพราะว่าไม่ฝืนกันนะครับ
ล้อไม่กระตุกแสดงว่าได้
ครับ
ถ้ามันไม่ได้ล้อมันจะกระตุก
ครับ โชคดีไป <laughs> จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนอันนี้ไปเคลม ใช้ได้นะ แต่ว่าก็มีรอยนิดนึง อันนี้ก็ ถ้าเกิดว่าวิ่งบนหลังถนน ได้เนาะครับ ถ้าวิ่งบนหลังถนน ต้องปลดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า ทำงานเอาไปทำงานก็เอาไปใส่นะครับ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวอันนี้ผมยิงเองก็ได้มั้งนะแล้วผมจัดการเองก็ได้ครับ เดี๋ยวจะจ่ายตังค์ ให้พี่เขา เข้าเลยครับ <laughs> เสร็จเรียบร้อย <laughs> เดินทางไปส่งที่ไหนต่อนะพี่
พะเยาครับผม
พะเยา
พะเยาแล้วก็น่าน
โอ้อันวันนี้คือในโซนภาคเหนือ
ครับ
ทางภาคใต้มีไปไหมพี่
ภาคใต้
ครับ
นี่ครับผม
โอ้นี่นะครับที่จะไปต่อนะ
แต่ก็ บางทีถ้า
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศ ภาคใต้ไปถึง
<laughs>
เอ่อยะลาก็ไป
อ๋อครับ
นราธิวาสก็ไป
โอ้ไปถึงนราธิวาส ไปทางฝั่งสปปลาวเนี่ยทักมาเยอะไหมพี่
เยอะครับก็
เยอะเหมือนกันเนาะ
ครับก็พอพอเราก็ไป
เอออ๋อข้ามฝั่งด้วย <laughs> ว่าทางสปปลาวเขาก็
ครับ ส่งได้ครับส่งได้
ครับอ๋อส่งได้ทางสปปลาวก็มีบริการส่งเหมือนกัน
ครับแต่ต้อง
เบอร์เบอร์โทรตามนี้ใช่ไหมพี่เนี่ย
เอานี่ข้างรถเลยครับ
นี่นะครับ
เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
หกเจ็ดสาม
หกเจ็ดสามศูนย์ห้าสองหกหรือว่ารถตักไทยประดิษฐ์
สอง ใช่ครับ
โอเคครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะไป ทดลองอีก <laughs> ครับ
ช่วงแรกก็ ช่วงแรกออกไปก็พกประแจด้วยครับ
ครับพกพกกุญแจด้วยใช่ไหม
เพราะว่าน็อตบางตัว
ใช่ครับ
มันเป็นน็อตพวกน็อตตลาดมัน
อืม
อาจจะคลายได้
ครับ
พวกอย่างนี้อย่างนี้บางที
ครับ
มันอาจจะคลายได้
ใช่ครับ เดี๋ยวให้พี่เอขับโชว์ พี่เอสงสัยจะนั่งไม่ได้หรอก พี่เอลองลองลองมาทำท่านั่งได้ไหม แต่ผมผมผมยังไม่ได้นั่งสักทีเลยนะครับเดี๋ยวขอขอลองหน่อย มันเป็นยังไงขึ้นได้หรือเปล่า เออ ได้ นั่งได้เดี๋ยวพี่เอนะ นี่นะครับ <laughs> อารมณ์เหมือนยังไงไม่รู้นะครับ
มันก็จะ แตกต่างนะรถไถใหญ่กว่า
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยววิดีโอชุดนี้จะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ
เอาว่ากันไถสดมา
ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ
ติดตามอยู่กันเลย
ครับ <laughs> อันนี้อีแตน
ไปโน่นไปนี่ทดสอบน้ำมันเนาะ ไปพี่
<laughs> ครับผมขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยขายดีๆครับ ครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ